เอ้ยตัวใหญ่เลยท่านผู้ชมตัวใหญ่เลยเออตัวใหญ่เลยโอ้โหเป็นกิโลเลยฮะปังปึงเลยครับ เอาละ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  เนี่ยดิ้นพลาดพลาดอย่างนี้ ยกไม่ขึ้นอีกเอาเอาไง โอ้โหตัวใหญ่มากเลย เอายังไงตักอย่างนี้ตักยังตักไม่ได้นะท่านผู้ชม เออเอากระชอนตักนะโอ้โห ของจริงของจริง อ่าโอ้โห อือหือ เต็มมือเลย แรกเหมือนจะไม่มีนะโอ้โหนี่ได้ทุกช็อตเลยอะ เอามีมียังมีอีกเห็นไหมเนี่ยบอกแล้ว เออมันเหมือนจะไม่มีอ่ะเอาได้แล้วโอ้โหติดติดกันเลยเนาะ อืม เนี่ย อ๋อ โอ้โหน้ำลึกไป โอ้น้ำลึกนะฮะมิดหัวยกไม่ขึ้นแล้วครับ มีมีอีกแล้วมีอีกแล้วท่านผู้ชมสองตัวอีกแล้วสองตัวอีกแล้วนะ ติดติดกันเลยครับทุกช็อตเลยฮะท่านผู้ชม เห็นเห็นเลยฮะเห็นเห็นเลย อือหือวันนี้ เข้าท่าเข้าทางเลยฮะ โอ้ยได้เลยออกเลย โอ้โหมิดหัวเลย นี่แหละวันนี้ลงที่คลองเล็กนะฮะคลองหน้าบ้านเลยครับวันนี้ วันก่อนลงคลองใหญ่ วันนี้ลงคลองเล็กนะฮะเออได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว <laughs> กระโดดยังยังไม่เห็นเลยนี่ฮะได้อีกแล้วโอ้ยปลาเยอะปลาเยอะ โอ้โห แทบจะทุกช็อตเลยฮะยกอ่ะ อืม ได้อีกแล้วได้อีกแล้วเออเต็มมืออีกแล้วครับ ทีละตัวละตัวนะ ตัวใหญ่ครับ อืม อ่าลงกระชังไป ไม่ได้ นะคลองอยู่หน้าบ้านนี่เองครับแต่ปลาเยอะครับ วันนี้คลองเล็กฮะ อ่าเย็นลงนะท่านผู้ชม นายพรานบอกข้างข้างล่างเย็นมากเลย อ่าไม่เจอ อ่าอยู่ใกล้บ้านหน่อยนะวันนี้ท่านผู้ชม อ่าตรงนั้นไม่มีปลาเลยยกสามเที่ยวแล้ว อ่าข้ามมาฝั่งนี้แล้วท่านผู้ชม
ถ้าได้ก็ถือว่าคุ้ม
ใกล้ใกล้ใกล้ๆอย่างเงี้ย เอาเอาลึกอีก โอ้โหน้ำลึก
ไม่น่ามีตัวตรงนี้ ปลาแป้น
ตัว
ปลากระจก
เออปลากระจกปลาเล็กตัวนึงฮะท่านผู้ชม
นี่ไงดูซะ
โอ
ใครอยากดูปลากระจก
้ โอ้ตัว แบนแต่กลมเนาะ
ขาวใสเป็นไอ้นี่เลยแก้วเลย
เออทั้งกลมทั้งแบนอยู่ในตัว
กอมันไม่แข็ง
อืม
ก็ไปเอาบ้าน บ้านลุงแก
อืม
ที่ไปยกด้วยกันนั่นแหละ
อืม
พวกเขามีเยอะอยู่
ได้ไหมใกล้ๆอย่างนี้โอ้โหอยากให้ได้ยังเลย
ยากยาก
โอ้โหน้ำลึก
ได้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวมีมีมี มีจริงๆด้วยท่านผู้ชมนี่ใกล้ๆเลยวันนี้เออ ได้เลย
ผมก็บอกอยู่ว่าได้ไม่ใช่เหรอ
ใกล้ๆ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 เออ ใกล้ๆชัดๆจะๆหน่อยดิ
ถ้าน้ำแบบเนี้ยถ้าน้ำแบบนี้ยกเหนื่อยยกไม่เหนื่อย
เออ
ยกได้ทั้งวันเลย
อ่าลงกระชังแล้ว
แต่ถ้าน้ำแบบที่เรายกแล้วลึกๆอ่ะ เหนื่อย
นี่นะ
หายใจแล้วลำบาก
ได้ปุ๊บก็จะเอาลงในกระชังอย่างเงี้ย ปลาจะได้